สามสาวนี้ครับผม ขอเสียงดังๆให้กับออสการ์
Get up, pack it in, let me begin. Came to win, battle me, that's a sin. I won't ever slack up, punk, you better back up. Try and play the runner, yeah, the whole crew will act up. Get up, stand up, throw your hands up if you got the feeling. Jump up, touch the ceiling, bounce like some funk, someone's talking junk, yo, I'll bust 'em in the eye. And then I'll take the punks off feeling funky, amps in the trunk, and I got more rhymes than this cops at a Dunkin' Donuts. Sure enough, I got props from the kids on the hill, plus my mom and my pops. I came to get down, I came to get down. So get out your seat and jump around.
โย โย
โอ้โห ปรบมือให้ All Girls ด้วยค่ะ เริ่มต้นก็คือตีลังกาตั้งแต่เปิดเลย โอ้โห energy เขาเยอะมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องหายใจสักหนึ่งฮึบนะคะ แล้วเดี๋ยวพูดคุยกันซะหน่อย ดูไม่เหนื่อย แต่ดูแบบทรงยังดีอยู่เลยนะ <laughs> เก็บอาการอยู่
ใส่กันเต็มที่มากเลยเมื่อกี้
อื
รอบสุดท้ายของโชว์
ม
final แล้ววันนี้นี่แหละครับผมได้เห็นความสามารถของเด็กๆในรุ่น Varsity แล้วถ้างั้นตอนนี้เราจะให้น้องๆทีม Awesome ได้ พูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับผม
ทีม All Girls นะ
ออกเกิลขออภัยครับ
โอเคค่ะ อยากจะรู้ถึงความรู้สึกตอนประกาศผลเมื่อวานเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็ รู้สึกดีใจที่เข้ามาค่ะเพราะพวกเราก็ทำกันเต็มที่เลยค่ะ
เพราะว่าชื่อของเราประกาศเป็นชื่อสุดท้ายด้วยนะ มันเหมือนเป็นแบบ
อืม
last spot อะแล้วมัน โหถ้าไม่ใช่ชื่อเราก็คือไม่ได้เข้ามาเลยในรอบ final
พวกเราดีใจมาก
ลุ้นไหมลุ้นไหม ตื่นเต้นมากนะ นั่งอยู่แถวไหนอะเมื่อกี้เมื่อวานนี้ โซนไหนโซนตรงนู้นเหรอ
อยู่บนสุด
อยู่บนสุดนะคะอ่ะก็ถือว่าวันนี้มาถึงรอบ final แล้วมีอะไรอยากจะบอกกับคุณครูไหม
ก็ ขอขอบคุณแบบว่าพี่ๆในออซัมพี่ตองที่ช่วยพวกเราทำโชว์นะคะ แล้วก็ ฝากถึงท่านผู้ชมที่มาเชียร์เรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็สุดท้าย ขอขอบคุณ ครอบครัวออซัมนะคะ ที่คอยให้กำลังใจเราตลอดเลยค่ะ
เย้ เยี่ยมมาก ๆ เลยนะคะ อยากมีอะไรอยากจะพูดอีกสักหน่อยไหม อีกสองท่าน เชิญได้เลยนะ เปิดโอกาสตรงนี้เราเป็นทีมสุดท้ายแล้วของมินิครูด้วย
ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะที่คอย support ตลอดค่ะ แล้วก็ขอบคุณพวกเราสามคนด้วยที่ช่วยกันแล้วก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ
เย้ ขอบคุณนะคะปรบมือให้กับออกเกิ
ออสการ์ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวไปพักด้านล่างนะคะ แล้วก็รอลุ้นผลคะแนนกัน ขอบคุณค่ะ เก่งมาก สู้ๆสู้